ต่อไปเป็นคลิปวิดีโอที่2นะครับ ของคุณไม่รักใช่ก็อย่ามาหลอกกันนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับรู้จักชื่อเล่นกันแล้วถ้าไม่รักก็อย่ามาหลอกกันนะครับ มาดู วิธีการจุดแก๊สกับหัวแก๊สกันเลยมานะครับ เนี่ยนะใหม่กริบเลยมือหนึ่ง หัวแก๊สเป็นอย่างนี้นะเป็น6แถวอย่างนี้นะครับ นะฮะ ต่อเรียบร้อย ไอตัวเนี้ยนะครับ ผมจะตั้งไปให้กลางๆก่อนนะครับคุณลูกค้านะครับ ตัวเนี้ยปรับได้นะปรับได้ แต่ว่าผมตั้งไว้แบบกำลังพอดีก่อนนะครับ ถ้าเราหมุน ตามเข็มนาฬิกาเนี่ย มันจะเร่งหมุนเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้แก๊สตรงนี้ของเราเนี่ยมันเร่งขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าเราคลายออกมา มันก็จะกลายเป็นแรงดันต่ำทั่วไปนะครับเอาเรามาดูกัน จุดเลย เห็นไหมฮะ ที่ติดแล้วเห็นไหมครับ อันนี้ผมบิดมาสุดแล้วนะไฟแก๊สมาแรงเห็นไหม แต่ถ้าเกิดผมมาตั้งตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดผมมาตั้งตัวนี้เสร็จปุ๊บบิดเข้าไปไงฮะ บิดเข้าไปให้เห็น ไหมแก๊สก็จะแรงเห็นไหมครับ เห็นไหม ทีนี้เราจะใช้เท่าไหร่ให้ลูกค้ามาดูความเหมาะสมเอานะครับ แต่ผมจะตั้งไปให้กลางๆก่อนนะ กลางๆก่อนนะครับ ทั้งนี้การคั่วให้ออกมาสวยหรือไม่สวยเนี่ยอยู่ที่การคุมไฟนะครับ อันนี้ผมพูดในมุมมองของผมนะครับ ผมอยู่ที่การคุมไฟแก๊สของเรานี่นะครับ อันนี้จะตั้งให้กลางๆก่อนนะครับ นะประมาณนี้นะครับ โอเคใช้ได้เนาะ <coughs> ทีเนี้ยไอ้การคั่วนะครับ ถ้าเป็นเมล็ด butterfly หรือว่าเมล็ดแบบบานๆที่น้องเขากำลังคั่วอยู่เนี่ยนะครับ ให้ดูเลยต่อเนื่องเลยนะครับ เมล็ดแบบบานเนี่ยหรือ butterfly เนี่ย เราใช้ไฟ ที่เราคั่วได้เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเป็นเมล็ด mushroom ให้ใช้ไฟที่แรงขึ้นนะฮะ โอเคไหมให้ใช้ไฟที่แรงขึ้นกว่าเมล็ด butterfly เนาะวางทีหลัง นะครับ โอเคพรุ่งนี้จะส่งให้นะครับ อุปกรณ์ครบพร้อมใช้งาน รับกันเฉพาะตัวมอเตอร์อย่างเดียวนะตัวมอเตอร์อย่างเดียวนะครับ1 เดือน อะไรอย่างอื่นเรามี spare ให้หมดนะครับ นะคุณลูกค้า ขอบคุณครับวิดีโอไม่ได้ตัดต่อนะวิดีโอต่อเนื่องกันเลยนะครับ เนื่องกันเลย โอเค ถ้าจะสั่งได้นะครับ ปกติ 35,000 บาทนะครับ ลดเหลือ 29,900 บาทนะครับ ขอบคุณครับจาก naipopcorn ครับ